สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็ขนข้าวเข้าลานแล้วครับ บัดนี้จัดการสีนะครับเนาะ รถตั้งสีเรียบร้อยแล้วครับนี่ ตั้งสีเตรียม มาถึงเรียบร้อย นะ ถึงเกี่ยวแล้วครับ โอ้ย ไง บัดนี้ ยังใส่แบบสมัยก่อนอยู่นะครับเนาะ บ่แม่นสมัยก่อน สมัยกลางๆ สมัยก่อนนี่เขาใช้ไม้ฟาดเอาครับ คนฟาดเอา ยุคมายุคสมัยกลางๆ ก็มาใช้รถสีเอานะครับเนาะ มาใช้คนเกี่ยวแล้วก็มีรถสีบัด ข้าวบ่หลายนะครับ เกี่ยวเอา สมัยซุมื้อนี้ใช้รถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวแล้วไปตาก ตากสองสามแดด คือขึ้นเล้ารถเนาะ สีเรียบร้อยแล้วครับ มาสิท่อน ได้อยู่ประมาณ 55 ถุงปุ๋ยนะครับเนาะ 55 ถุงปุ๋ย โอ้ เสีย 3 ไฮ่ครับ 3 ไฮ่ข้างบน บ่พอน้ำ แห้งเซาเลย เสียหาย กับ 3 ไฮ่บ่เกิดความเสียหายนี่ โอ้ ก็สิได้เกือบ 100 พู้นนะครับ ได้ก็เท่านั้นแหละครับเนาะ เฮาแต่งก็บ่ได้เด้ ว่าบ่พอน้ำ บ่มีห้วยมีหนอง ใส่น้ำจากเทิงฟ้าอย่างเดียว เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้จะได้ขนขึ้นเล้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ